หวัดดีแม่สาว ขอกินหน่อย รสชาติแซ่บๆโดดตัวนี้กัดยากพอสมควรไม่เป็นไรพุ่งไปเลยเต้าแหวกไปทีนึงเรียบร้อย จมกำแพงไปซะ คิดว่าเท่ไปเท่ในต่างโลกไป อืมแล้วนี่อะไรยืนมอง อะไรเดี๋ยวเพื่อนเอา Fuwatti และในที่สุดตอนนี้เกม PillarChase สอง ก็อัปเดตแล้ว และผีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Fuwatti เจ้า ไอ้เต้าฟันเยอะของเรานะครับ ซึ่ง Fuwatti เป็นตัวละครจากเกม อาร์ โอ นี้เช่นเดียวกันกับตัวของโอนี้เลยนะครับ คือเป็นตัวที่มาจากเกมเดียวกันนะนะ ซึ่งความสามารถของเจ้าตัวนี้ค่อนข้างใช้ได้แล้วน่าสนใจเอาเรื่องเลย โดย Fuwatti มี stat พื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด Sprint Speed เก้าสิบห้า Stamina และ สามสิบ damage ต่อหนึ่งการโจมตี โดยที่ความสามารถที่หนึ่ง Oni Vision มันจะเหมือนความสามารถของตัว อาร์ โอ นี้เลยก็คือเมื่อกดใช้ไปแล้วเนี่ยจะมองเห็นคนทั้ง map บวกกับที่มันจะเพิ่ม Stamina ให้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ โดยที่ความสามารถต่อมา Silly Laugh ก็คือเมื่อ Fuwatti ใช้ความสามารถนี้นะจะทำการพุ่งไปด้านหน้านะครับแล้วก็หัวเราะออกมาด้วย ใครก็ตามที่อยู่ในการพุ่งครั้งนั้นนะครับก็คือใครก็ตามที่วิ่งไปชนการพุ่งครั้งนั้นนะครับจะถูก Fuwatti งับเข้าให้นะครับซึ่งมันจะทำ damage เยอะมากนะครับจนคนคนนั้นนะครับเกือบตายคือกระดูกหักเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่า Fuwatti ครับวิ่งไม่ชนใครนะครับมันก็จะหยุดการวิ่งไประยะหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันชนกำแพงนะ Fuwatti จะ stun ไประยะเวลาสั้นๆนะครับ นอกจากนี้ตัวของ Fuwatti เนี่ยยังมี passive ติดตัวด้วย passive ก็คือเมื่อ Fuwatti ทำการฆ่าใครได้นะ Fuwatti จะเพิ่มความเร็วกับตัวเองมหาศาลพอสมควรก็คือวิ่งไปมากๆในระยะเวลาสั้นๆครับและอีกอย่างก็คือเมื่อ Fuwatti ทำการโจมตีตัวของ Fuwatti จะพุ่งไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะลด stamina ของตัวเองไปห้าหน่วยนะครับเป็นเหมือนการตีปุ๊บก็จะพุ่งไปด้านหน้านิดหน่อยนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Fuwatti เป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับราคาก็ค่อนข้างถูกพอสมควรนะแต่ว่า Fuwatti น่ะมันตีธรรมดาค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าการตีของมันจะแปลกกว่าหลายๆตัวที่ผ่านมานะครับแต่ว่าความสามารถพุ่งเนี่ยนะครับมันเป็นความสามารถที่ช่วยในการไล่ล่าได้ดีมากๆโดยที่มันจะไม่เสีย stamina ด้วยนะเวลาพุ่งเนี่ยก็ผมมองว่าตัวนี้ก็โหดในระดับหนึ่งเลยนะครับจะเป็นยังไงก็ไปดูในเกมดูครับ let's go มา Fuwatti time ในด่านไฟไนท์ <laughs> ไอ้เต้า ไอ้ โอ้โห ไอ้เต้า มาเลยไอ้เต้า ไอ้เต้าตัวเล็กของฉัน ไปเลยไอ้เต้า กัดไปทีนึง หวัดดีแม่สาวขอกินหน่อยรสชาติแซ่บๆมองอะมองอะเอ้ยเอ๊ะอะไรเนี่ยเฮ้ยมึง มึงคิดว่ามึงทำได้กูเฟียวอะอ้าวไม่โดนเหี้ยไม่เป็นไรคอยกัดทีหลัง ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ มึงคิดว่ามึงเฟียวเหรอฮะมึงเจอ ไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้า ไอ้เต้า ไม่รู้ได้ไงวะ ไปแล้วเมื่อกี้ไม่เป็นไรกัดไอ้นี่ก็ได้มานี่ มาให้ไอ้เต้าตัด ไอ้เต้า นี่ไอ้เต้าฟันเยอะ ขอกัดหน่อย เรียบร้อยไอ้หนุ่มอืมเคี้ยว อร่อยเอ้ยสวัสดีคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงโอ้อยู่กับสองคนซะด้วย เดี๋ยวไปไหนโอ๊ย <laughs> ไม่เป็นตัวที่โคตรน่ารักเลยเฮ้ย เอาละ มานี่คุณผู้หญิง ขอกัดหน่อยเออไม่โดน ขอกัดหน่อยไม่ไม่โดนตัวนี้กัดยากพอสมควรนะไม่เป็นไรพุ่งไปเลยไอ้เต้าแหกไปทีนึงเรียบร้อย จมกำแพงไปซะ เรียบร้อยคุณผู้หญิง วันนี้ไอ้หานี่แหละใช้หมัดต่อยกู มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ คิดว่าไอ้หมัดต่อยกูเฟี้ยวเหรอฮะ คิดว่าเท่เหรอ คิดว่าเท่เหรอมึงไปเท่ในต่างโลกไป อืมแล้วนี่อะไรยืนมอง อะไรเดี๋ยวเพื่อนเอา
บาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ
อืม
ยอดเยี่ยม
หมุนตัวทีนึงเรียบร้อยเจอไอ้เต้าโชว์ลีลา <laughs> อร่อยเอาละ ไม่ได้ใช้ความสามารถสองเลยเอาละเหลือสองคนใครมาเอานี่นะไอ้ยสวัสดีเพื่อน What's up man What's up man โอ้ยไม่โดน What's up man ไม่โดนไอ้เหี้ยอะไรเป๊ปซี่แมนเอาวิ่งมาเหนื่อยอย่างงี้ เหนื่อยอย่างนี้ทำไงก็กัดสิครับรอเลย ไม่นะไอ้น้อง ไอ้น้องเอ้ยมันหลบได้มั้ง หลบได้แล้วเฟี้ยวเหรอ ตัวนี้มันกัดโดนยากอะตัวนี้ เอ้ยไม่โดน มึงเลิกจูไอ้เหี้ยไม่โดน โดนสักทีสิวะเออนั่นแหละแม่งกว่าจะโดน เฮ้ย ให้ตายสิไปเลยไอ้เต้าวิ่งโคตรไว ซอยเท้าซอยทีที ไอ้นี่ไปไหนไอ้หนุ่ม กลับมานี่เป๊ปซี่แมน เป๊ปซี่แมนกันเหรอฮะ
Oh shit. Here we go again.
ว่าไง เป๊ปซี่แมนพระไอ้เต้า เป๊ปซี่แมนพระไอ้เต้า ไปเลยวู้ฮู้ นี่โดนด้วย กัดแดกอร่อย เรียบร้อย <laughs> เป็นผีที่โคตรน่ารักเลย <laughs> ดู ดูตามันดิ อย่าโคตรน่ารักอะ มา ถึงเวลาของซอสตุ๊ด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  มา skin สี่พันเลยนะเนี่ย skin โคตรแพงอะแต่คุ้มค่าบอกเลยว่าคุ้มค่าว่าไงเพื่อน อ่าจะดีไปไหนไอ้หน้ายิ้มไอ้หน้ายิ้ม ไอ้หน้ายิ้มไปสองจึก อีกจึกหนึ่งไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไร ไม่โดนไม่เป็นไรกัดแม่งเลย เรียบร้อยเอาไอ้เบคอนว่าไงเพื่อน ว่าไงเบคอน ว่าไงเบคอน เฮ้ยเบคอนจุกเฮีย มึงไปจุกอ่ะมึงจุกจุกอ่ะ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 ไปจุกใหม่โลกหน้าเพื่อนเอาล่ะ มีคนแถวนี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงนะ ว่าไงเพื่อนเป๊ปซี่แมน เป๊ปซี่แมน เป๊ปแมนซี่ ปุ๊บไปเลย ไม่โดน ไล่นี่แหละ กูไล่มึงเนี่ยแหละไอ้หนุ่ม ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ตายซะ ขอกินหน่อยขอกินหน่อยนั่นอะไรวะนะ ว่าไง What the fuck? เฮียอะไรวะเมื่อกี้จู่ๆก็ทะลุตัวไอ้นี่เอาละไอ้คนนี้ละ ทำไมคนนี้แม่งชอบยืนนิ่งๆวะเฮีย
บาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ
ใหม่ดิ กูใหม่ แดกแม่งคาล็อกเกอร์จะแหละมึงเป็นไรนะทำไมชอบยืนนิ่ง เกมฟิกเหรอเฮ้ยฉลามฉลาม ฉลามนั้นชอบงับคุณแต่ผมอยากแดกคุณครับกลับมานี่ได้ไหมให้ผมแดกหน่อย ไปไหนแล้ววะ เปิดโหมดตามอง ไอ้หนูฉลาม ฉลาม ฉลามชอบงับ ฉลามชอบงับ ทำไมมันกัดไม่โดนวะ อืมโดนไปจึกหนึ่ง อืมไม่โดนอ่ะโดนอยู่อุ้มหืมเน็ตแม่งอย่างกากไม่เป็นไรไม่นะ ฉลามชอบงับคุณแต่ผมของับคุณนะครับ กูพูดอะไรเมื่อกี้ เฮ้ยว่าไงเพื่อน มึงต่อยอากาศทำไมอ่ะ กลัวกลัว โอ้โหมานี่ไอ้หนุ่ม มานี่หนุ่มจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน แน่จริงก็วิ่งให้เร็วกว่ากูเนี่ยจะเป็นไปไม่ได้หรอก เอาละ เหลือสามคน สามคนเลยไอ้นั่นอยู่ตรงนั้น เอาไปหาใครดีนะ ท่านาเมื่อกี้มีคนในด้านหน้าด้านหน้าอยู่ นั่นไง ไม่เอาไปโดนช่างมันไปหาเช่นก็ได้วันนี้เบคอน เบคอน เบคอนแฮกลับมานี่ ไอเบคอน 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 อ้าวเหนื่อยเรียบร้อยเจออะไรอย่างเงี้ยต้องเจอกูแดกแล้วล่ะ What the f อ้าว เอาเชี่ยแม่งออกเกมเลย อ้าว ไอ้เชี่ยแม่งออกเกมเลย ไม่นั่นนั่น วู้ฮู้โอ้ย แม่งเลย ไม่ไหนมึง ของงับสักทีละ ไปเลยวู้ฮู้ โอ้ไม่โดนโอ้โหไม่โดนได้ไงวะ นิดเดียว ไม่โดนก็ไม่เป็นไร ไม่โดนก็ไม่เป็นไร กัดสดๆนี่แหละ อ่าเหลือใจนั่นละคนสุดท้าย ลุงแซมสันหรือเปล่าวะเนี่ย ลุงแซมสันสีชมพูไม่เป็นไรไอ้หนุ่มเป็นไรลุงแซมลุงแซมแบกลุงแซมลุงแซมไปแซมโลกหน้าไปเรียบร้อย และผู้ชนะก็คือ ตุ้ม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  ตุ้มตุ้ม เรียบร้อย จีจี